ห้องซ้อม พอคอ ซีนหนึ่งเทคสองแอคชั่น
ครับวันนี้เราก็มาต่อกันในห้องซ้อมเลย จะให้ดูว่าของในห้องซ้อมเป็นของใครกันบ้างนะครับ ตามเลย นี่นะครับ พวกแอมทั้งหลาย ของโรงเรียนหมดของโรงเรียนของโรงเรียนของโรงเรียนยกเว้นไม้นะครับ ถ้าน้องน้องอยากซ้อมก็ดีไมค์มาด้วย ไม่ใช่ของโรงเรียนนะครับ ของพวกพี่เอง นี่ครับนี่ของห้องซ้อม โน้ตบุ๊กห้องซ้อม คีย์บอร์ดก็ของเราโน้ตบุ๊กของเรา เมื่อกี้พูดผิดเป็นของซ้อมไม่ใช่ครับของเรา เนี่ยของเราหมดนะครับ ตามดูเครื่องดนตรีครับ นี่เป็นกองของโรงเรียน ไอ้ทองทั้งหลายไอ้ snare ไอ้กระเดื่องไอ้เหี้ยพวกเนี้ย เป็นของโรงเรียนเอง ซึ่งใครอยากจะตีก็มาตีเลย แต่ไอ้พวกฉาบทั้งหลายที่น้องตีอยู่เนี่ยครับ ของโรงเรียนไม่มีเลยครับ ไม่มีสักอย่างที่เป็นของโรงเรียน เป็นของพวกพี่หมด ดูนะครับ แตก ใครทำแตก ไม่รู้ พี่ไม่โทษใครนะครับ แต่อยากรู้ว่าใครทำแตก ก็ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ อันนี้อีก แตก ใครทำแตก ไม่รู้ มีใครรับผิดชอบไหม ไม่มี ไม่เป็นไรครับ พี่ไม่ถือสานะครับ ก่อนจะมาเป็นห้องซ้อมแบบนี้น้องรู้ไหมครับว่าห้องซ้อมเนี่ยเป็นยังไง มาตามดูวีรกรรมของพี่ดีกว่ามา นี่ครับ ของทุกอย่าง พี่อยากรู้ว่า มีน้องคนไหนไหมที่จะมาช่วยพี่เก็บของพวกนี้อ่ะ ของพวกนี้ มีใครไหมกล้องจัดการนะครับ ใครเป็นคนทำกำแพงพวกนี้ ใครเป็นคนเก็บของพวกนี้อ่ะ ใครเป็นคนสร้างของพวกนี้ครับ ใครครับ คงไม่มีใช่ไหมครับ ร้อยทั้งร้อยก็ต้องเป็นพี่อยู่แล้ว แต่อาจจะมีน้องๆบางส่วนมาช่วยก็ขอบคุณครับ คือนี่ก็ไม่ได้พาดพิงใครแต่ใครอยากรับก็รับไป คือว่า หลายกระแสครับก็อาจจะ หมั่นไส้รุ่นพี่ หมั่นไส้รุ่นพี่งั้นงี้ว่า ว่าไงดีอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือคือหน้าเงี้ยเล่นเฟซบุ๊กไม่เป็น ผมไม่มีเฟซบุ๊กครับ ผมเล่นไม่เป็นหรอก แต่หลายคนมาบอกผมเองเขาเขาไม่เขาไม่กล้าพูด ว่าไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่น อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาพูดแดะพูดแขะพวกวงเรานะ พูดแดะของเรานะ คือไม่ต้องพูดแดะก็ได้ไม่พอใจแล้วก็มาเลยเข้ามาเลย ไม่ต้องเรียนคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดอยู่ไหนแม่งก็พิมพ์ได้ แต่เฮียนี่อยากรู้จริงใครจริงๆเข้ามาไม่พอใจเข้ามาเลย เฮ้ยไม่พอใจวะด่ามีไหมครับ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่า มันมีไหม ก็พูดไว้เป็นอุทาหรณ์พูดได้คิดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปพูดด่าใคร ก็ขอบคุณครับ